ครับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Mango World Update นะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถที่จะพิมพ์ เอส เอ็ม เอส นะครับมาพูดคุยติชมรายการของเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็ท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับบัตรฟรีนะครับชมละครเวทีเรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเป็นละครเวทีที่เรียกว่าได้รับความสนใจนะแล้วก็น่าดูอย่างมากเลยทีเดียวนะก็จะแสดงกันในวันเสาร์นี้แล้วนะครับเสาร์ที่ เจ็ด สิงหาคมรอบทุ่มครึ่งที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับพิมพ์ เอส เอ็ม เอส มาพูดคุยกันเดี๋ยวท้ายรายการเราจะสุ่มนะฮะแล้วก็จะแจกผู้โชคดีไปหนึ่งรางวัลมีสองที่ครับ เอาละฮะเราไปต่อกันที่เรื่องราวของคอนเสิร์ตกันบ้างนะครับร็อบบี้วิลเลียมส์กับอเล็กซานดราเบิร์กนะฮะก็เตรียมที่จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตรวมดาราที่เกาะอังกฤษครับโดยคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำขึ้นมานะเพื่อหารายได้เพื่อการกุศลครับเพื่อช่วยทหารผ่านศึกที่อังกฤษโดยคอนเสิร์ตจะจัดขึ้นเดือนหน้านี้ครับ
นอกเหนือจากนักร้องมาแรงคู่นี้บนเวทีคอนเสิร์ต ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง กันยายน ยังมีนักแสดงตลกชื่อดังเช่นบรูซ เฟอร์ไซและแจ็คดีด้วยค่ะ คาดว่าคอนเสิร์ตครั้งสำคัญที่มีกำหนดเผยแพร่ทางสถานีโทรทัศน์ บี บี ซี ด้วยนั้น จะมีแฟนเพลงรวมทั้งทหารในกองทัพเข้าชมมากกว่า หกหมื่น คน รายได้จากการแสดงจะมอบให้กับองค์กรการกุศล Help for Hero ซึ่งจัดหาทุนช่วยเหลือทหารผ่านศึกที่บาดเจ็บ และครอบครัวของทหารเหล่านั้น นักร้องนักแสดงคนอื่นๆที่ตอบตกลงแล้วว่าจะมาร่วมคอนเสิร์ต เช่นคณะแรปเปอร์ Plan B นานักดนตรีหญิงล้วน The Saturday นักร้องนักดนตรีขาร็อกเจมส์บลันต์และนักแสดงตลกทางทีวีไมเคิลแม็กอินทรายกับแจ็คสันแมนฟอร์ดค่ะ วิลเลียมซึ่งเมื่อเร็วๆนี้เพิ่งประกาศการหวนคืนวง Take That อีกครั้ง บอกว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เข้าร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อบุคลากรทางทหารของอังกฤษในอัฟกานิสถาน เขารู้สึกภาคภูมิใจและซาบซึ้งกับความเสียสละเพื่อประเทศของบุคลากรทางทหารทุกคน บริน แพรรี่ หัวหน้าองค์กรการกุศล Help for Hero บอกว่าบรรดาบุคลากรทางทหารซึ่งเป็นเด็กหนุ่มสาวในแนวหน้า รวมถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากสงคราม จะได้ยินเสียงคอนเสิร์ตนี้ และรู้ว่าพวกเขาทุกคนอยู่แนวหน้าในหัวใจของทุกคนที่อยู่แนวหลัง ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ใด พวกเขาจะอยู่ในใจของเราเสมอ คณะจัดงานเชิญทหารผ่านศึกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย ที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบในสงครามให้เข้าชมคอนเสิร์ตฟรีค่ะ
ไปต่อกันที่รายการ American Idol นะฮะซึ่งปีนี้เนี่ยก็จัดขึ้นมาเป็นซีซั่นที่ สิบ แล้วนะครับ ดูท่าจะมีปัญหาซะแล้วฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไรอันซีคริสนะฮะซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการออกมาบอกว่าเรื่องราวที่วุ่นวายอยู่เรื่องของกรรมการนะเนื่องจากว่ากรรมการชุดเก่าเนี่ยลาออกไป สอง คนนะฮะและตอนนี้เนี่ยก็กำลังสรรหาอยู่แล้วก็กำลังคิดกันอยู่ว่าใครเนี่ยจะมาเป็นกรรมการแทนนะครับทางด้านไรอันออกมาบอกว่าท่าทางเนี่ยหลายสัปดาห์ทีเดียวฮะกว่าจะลงตัวว่าใครจะมาเป็นกรรมการชุดใหม่ฮะ
ในระหว่างที่มีการคัดเลือกผู้เข้าแข่งขันร้องเพลงของรายการ American Idol ของสถานีโทรทัศน์ Fox เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่ East Rutherford ในรัฐนิวเจอร์ซีย์
I can tell you that I am rooting for some of the most popular people that have been in the news
ซีคริสบอกว่า เขาไม่รู้ว่า ในส่วนของ กรรมการการ ตัดสิน จะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
recently.
โดยกรรมการ ของ American Idol เริ่มต้นจากมี
I like her a lot. She would be,
สามคนและขยายเป็น
that would be fantastic.
สี่ คน
Um, I can tell you,
แต่ก่อนจะเริ่มซีซั่นใหม่ในเดือนมกราคมปีหน้า ซึ่งเป็นซีซั่นที่ สิบ กรรมการ สอง คนได้ขอลาออกไปคือไซมอน คาวเวลกับเอเลน ดีเจเนเรสในขณะที่มีกระแสข่าวว่าผู้ที่จะมาแทนที่คือสตีเวน ไทเลอร์และเจนนิเฟอร์ โลเปส ส่วนทาง Fox เองก็ปฏิเสธรายงานข่าวที่ว่าแรนดี้ แจ็กสันกับคาร่า ดิออกราดีจะหวนกลับมาเป็นกรรมการในซีซั่นที่ สิบ นี้
Uh, it's not really me that keeps it fresh.
ซีครสยังเล่น
I think it's the, uh,
มุกตบท้ายด้วยว่าเขาขาด คาเวลซึ่งเป็นรูเมท
it could be the panel
ของเขา
and certainly.
ในขณะที่การคัดเลือกตัวกำลังเดินหน้าไป
กลับมาอีกแล้วนะฮะสำหรับซีซั่นที่ สอง ของรายการที่หลาย ๆ คนเนี่ยดูแล้วก็ชื่นชอบมากในซีซั่นแรกนะครับก็คือรายการชื่อว่า Shaq versus นะซึ่งเป็นรายการของ Shaquille O'Neal นะซึ่งเป็นเซนเตอร์ของทีม เอ็น บี เอ นะ Cleveland Cavaliers ฮะเราไปดูกันฮะว่าในซีซั่นที่สองเนี่ยเขาจะไปแข่งอะไรกับใครบ้างครับ
To gain certain information is to ask the best.
Shaq versus เป็นรายการเรียลิตี้โชว์ที่
And Dale is the best in his business. So when the best speaks,
โอนีลเจ้าของความสูงเจ็ด
I listen.
ฟุต น้ำ หนักสามร้อยสามสิบห้าปอนด์
That's why when I speak, you should listen.
จะทำการแข่งขัน กับแขกรับเชิญ
Dale Earnhardt Junior,
ซึ่งมาจาก สาขาอาชีพต่างๆ
Sugar Shane Mosley,
ค่ะ
step get into it.
อย่างในตอนแรกของซี ซั่นที่สองนี้นะคะ
Dukes of Hazzard style through the window or through the top.
เจ้า แช็คต้องดวลกับยอด นักขับรถ NASCAR เดลเอิร์นฮาร์ตจูเนียร์
You know who I am, right? For real?
รายงานข่าวระบุว่าใน
Property. I was like, wow,
หก ตอน แรกของซีซั่นนี้
go-kart track, a lot of land, a lot of play stuff.
นอกจากแข่งรถแล้วก็มี แข่งทำอาหารกับราเชล
This property is so big,
เร ย์แข่งกอล์ฟกับชาลบัคลีย์อดีตนักบาส
I went looking for him.
เอ็น บี เอ เช่นเดียวกัน และสอนนักร้องวัยรุ่นจัสตินบีเบอร์พายเรือด้วยล่ะค่ะ
See, I consider myself a being from another planet.
โอนิลบอกว่าเขา ต้องการขยายวงของคู่แข่งขันให้กว้างออกไปจาก เดิมที่มีแต่นักกีฬาเท่านั้น
So when I walked up to Dale Earnhardt Junior's property,
แล้วเขาก็ไม่ได้ลำบากใจค่ะ กับการที่ต้องแข่งขันในเรื่องที่เขาไม่มีประสบการณ์
ooh, like, wow, he's one of us.
ในซีซั่นแรกโอนิลแข่งว่ายน้ำกับไมเคิลเฟลป์แข่งอเมริกันฟุตบอลกับเบนโรทิสเบอร์เกอร์ ควอเตอร์แบ็กของทีมพิตเตอร์เบิร์กสตีลเลอร์
No, I just wanted to,
ค่ะ
to, to
ต่อยมวยกับออสการ์เดลาโฮยา แข่งเบสบอล กับอัลเบิร์ตปูโยแห่งทีมเซนต์หลุยส์คาร์ดินัล
Seven foot, three thirty-five, fitting into a NASCAR.
และเขายังเคยไปแข่งวอลเลย์บอลชายหาดกับเคอรี่วอลส์และมิตตี้เมย์เทรเนอร์ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก โดยโอนิลนะคะจับคู่กับเซเรนาวิลเลียมส์นักเทนนิสมือหนึ่งของโลกนั่นเองค่ะ
In the Dukes of Hazzard thing, I knew that wasn't gonna work.
นะใครเป็นแฟนบาส เอ็น บี เอ คงจำได้นะแชคคนนี้เนี่ยแหละฮะเคยดังจนแป้นแตกมาแล้วนะฮะไปต่อกันที่บันเทิงของเอเชียกันบ้างนะครับชินดงนะฮะนักร้องนำตุ้ยนุ้ยแห่งซูเปอร์จูเนียร์นะครับล่าสุดเนี่ยเขาออกอาการน้อยใจนะฮะแล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยอิจฉานิชคุณเหลือเกินฮะ
เรื่องเศร้าของชินดงถูกเปิดเผยขึ้นตอนที่เขาไปร่วมรายการ Happy Birthday ทางสถานีโทรทัศน์ เค บี เอส ของเกาหลีนะคะ ซึ่งชินดงได้บรรยายความรู้สึกอัดอั้นออกมาอย่างน่าสงสาร เมื่อเขาพูดว่าแฟนสาวของเขาชื่นชอบนิชคุณมาก เขาก็เลยทำอะไรไม่ถูกเลยล่ะค่ะ เมื่อได้ยินเธอพูด พร้อมทำสีหน้าปลื้มใจมากขนาดนั้น ทางด้านแขกรับเชิญอีกคนคือคิมจีซอนก็ได้พยายามปลอบใจเขานะคะ ด้วยการบอกว่าแฟนของคุณนั้นรักคุณในฐานะผู้ชายคนหนึ่งแต่ชื่นชอบนิชคุณในฐานะศิลปินที่มีชื่อเสียง แต่ชินดงก็ยังเถียงหัวชนฝาว่ายังไงผมก็อิจฉานิชคุณอยู่ดีค่ะ ทำเอาผู้ชมในรายการนะคะเฮฮากันมากเลยทีเดียวค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะแฟนๆชาวเกาหลีนะคะก็เริ่มคิดไปไกลค่ะ โดยมีการเสนอว่าทางรายการน่าจะเชิญชินดงและนิชคุณมาเป็นแขกรับเชิญในเทปเดียวกัน แล้วพูดคุยกันในประเด็นนี้ไปซะเลย
ครับหลายๆคนคงบอกว่านิชคุณเนี่ยนะฮะความหล่ออาจจะกินขาดนะฮะแต่เรื่องของความฮาเนี่ยชินดงไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับเอาละครับวันนี้เวลาของ Mango World Update หมดแล้วนะครับพบกับผมเอกพรศรีสุขทวีรัตน์ได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับยังไงเดินทางกลับบ้านยังไงก็ระวังเรื่องของสุขภาพและก็อุบัติเหตุด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
너를 지켜줄 그 사람이 바로 나라서 어디서 찾니 나같이 행복한 나같이 행복한 나같이 웃는 그런 최고로 행복한 놈. 너의 따뜻한 그 두 손이 차갑게 차갑게 식어 있을 때.